พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานให้แก่ราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุจรวดแบบ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของกัมพูชาตกใส่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันในตำบลหนองหญ้าลาดอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุจรวดแบบ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของกัมพูชาตกใส่ร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันในตำบลหนองหญ้าลาดอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนเจ็ดรายประกอบไปด้วยนายสลายุทธบุรกรอายุ ยี่สิบหก ปี สิบตำรวจเอกวชิระกุศลพันธ์อายุ สามสิบสอง ปีนางสาวพัชรพรรัตพันธ์อายุ ยี่สิบแปด ปีนางสาวพรสุภักดิ์การธนศาสตร์อายุ สี่สิบแปด ปีนายพลกฤษชัยคำพาอายุ สามสิบสี่ ปีนายนองเงินลุนอายุ สี่สิบแปด ปีและนางสาวจตุพรสิงหัสติตอายุ ยี่สิบ ปี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ จิตภาสกวยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน